เอ่อ ต่อไปเบาะแสวันที่สิบสาม จริงอันนี้ยากมาก ผมทำให้ดูไม่ได้ ก็คือเดี๋ยวบอกวิธีก็คือ วาร์ปไปตรงเนี่ย ตรงที่เล่นมาจองอ่ะ ถ้าคนไม่เคยไปเนี่ย ถ้ามาครั้งแรกก็คือมาแลกเหรียญ ฟังคลิปนี้ให้จบก่อนนะ ค่อยมาแลก อ่า แลกเหรียญเสร็จแล้วปุ๊บ อ่า เท่า เท่าที่เราอยากแลกอ่ะ แนะนำแลกอันที่สองมา อ่า เสร็จแล้วก็ไปหาโต๊ะ หรือไม่ก็วิ่งไปเนี่ย ทางออกด้านขวาจะมีผู้หญิงอยู่ กด matching อ่ะ กด matching ตรงนี้ แล้วเจอห้อง พอเจอห้องปุ๊บ ก็เข้าไปเล่น เข้าไปเล่น คือเงื่อนไขคือต้องเล่นชนะ ซึ่งถ้าเกิดคนเล่นไม่เป็นนี่คืออาจจะค่อนข้างยาก ก็แนะนำว่า skip ได้ เพราะว่า quest รางวัลมันมีทำแค่ สามสิบ ครั้ง แต่มันมีทั้งหมด สามสิบเก้า เบาะแส ข้ามก็ได้นะ